เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม วันนี้เช้าครับก็เช่นเดิมเราไปตามติดกันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมจากช่วงดึกที่ผ่านมากันก่อนไปกันที่เรื่องราวของราสมุส ฮอยลุนดาวยิงฟอร์มตกของทีมกันก่อนนะครับซึ่งผลงานในช่วงนี้เรียกได้ว่าโดนวิจารณ์แหลกโดยเฉพาะวิธีการเล่นของเจ้าตัวที่ยิ่งเล่นยิ่งลงเหมือนอยู่ให้ครบ สิบเอ็ด คนเท่านั้นครับทั้งนี้ล่าสุดตามรายงานของมาร์ค ออกเดนนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น ได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดรับฟังข้อเสนอสำหรับสโมสรที่ต้องการอยากจะได้ตัวราสมุส ฮอยลุนไปร่วมทีมแล้วไม่ว่าจะเป็นในตลาดมกราคมนี้หรือว่าจะเป็นตลาดซัมเมอร์หน้าก็ตามหรือถึงแม้ว่าตลาดมกราคมนี้อยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายแล้วครับแต่ทว่าเอซีมิลานและก็ยูเวนตุสกำลังให้ความสนใจและอาจจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมหากว่าพวกเขานะไม่สามารถดึงตัวนักเตะเป้าหมายหลักเข้าไปร่วมทีมได้นอกจากนี้ครับเชื่อว่ายังมีอีก สองถึงสาม สโมสรในบุนเดสลีกากำลังจับตาราสมุส ฮอยลุนอยู่ด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะรับฟังข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับสโมสรจะไม่ปล่อยในราคาที่ถูกเกินไปอย่างแน่นอนนอกจากนี้ครับมาร์ค ออกเดนยังระบุเพิ่มเติมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พิจารณาวิกตอร์ซิมเฮนที่ตอนนี้เล่นแบบยืมตัวกับกาลาตาซารายในตุรกีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะหากว่านักเตะอยากจะออกจากทีมดังจากตุรกีและมาเล่นในลีกที่ดีกว่าซึ่งแมนยูไนเต็ดพร้อมจะมอบโอกาสให้กับตัวเขาครับแต่ตามรายงานทางนาโปลีอยากจะพิจารณาข้อเสนอที่ซื้อขาดเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับแมนยูไนเต็ดยังแค่อยากจะขอยืมตัวมาเล่นดูก่อนส่วนการเซ็นสัญญาถาวรนั้นไม่ใช่เป้าหมายของทีมในตอนนี้เนื่องจากว่าสภาพการเงินของทีมที่ยังไม่ค่อยคล่องตัว นอกจากนี้ครับทางมาร์ค ออกเดนก็ยังเสริมว่าการที่นาโปลีกำลังสนใจอเลฮันโดร กานาโชอย่างจริงจังก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจจะทำให้ดีลการย้ายทีมของวิกตอร์ซิมเฮนมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองครับ ไปกันที่ความเคลื่อนไหวดีลแพทริก ดอกูแบ็กซ้ายของเลเช่นะครับโดยอัปเดตล่าสุดจากทางฟลาบิโซ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังได้ยืนยันว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือตอนนี้ก็คือเดินหน้าเจรจากับต้นสังกัดเลเช่ในเรื่องของค่าตัวให้ได้ซึ่งตามรายงานนั้นทางเลเช่ยังไม่ใจอ่อนลดราคานักเตะลงมาจากที่พวกเขาตั้งไว้ก็คือ สี่สิบ ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาที่รวมโบนัสทุกอย่างเอาไว้แล้วนะครับโดยที่โรมาโน่ก็ยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดจะติดต่อกับเลเช่เพื่อยื่นข้อเสนออีกครั้งในการซื้อนักเตะตามแผนการเดิมครับและก็ยังระบุอีกว่านักเตะได้ตอบตกลงที่จะทำงานในโปรเจกต์ของรูเบน อาโมริมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วด้วย ต่อกันที่รายงานของไซมอนโจนส์นักข่าวของ Daily Mail กันบ้างนะครับโดยเป็นข่าวกับทางแมทิอุสคุนย่าแนวรุกฟอร์มดีของวูฟแฮมตันโดยตามรายงานครับมีการเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจครับที่จะดึงกองหน้าตัวเก่งรายนี้ของวูฟแฮมตันมาร่วมทีมแต่โอกาสนั้นถือว่าเป็นไปได้น้อยมากๆเนื่องจากว่าพวกเขาตั้งราคาขายเอาไว้สูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์ด้วยกันสำหรับการปล่อยยืมนั้นตัดโอกาสนี้ไปได้เลยเนื่องจากว่าทีมหมาป่าไม่มีไอเดียนี้ในหัวครับ ทั้งนี้สำหรับมาติอุสคุนย่าย้ายจากทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมหมาป่าวูฟแฮมตันเมื่อตลาดมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์โดยเจ้าตัวครับปีนี้มีส่วนร่วมไปแล้วถึง สิบเจ็ด ประตูให้กับวูฟแฮมตันและก็สร้างโอกาสได้มากถึง สี่สิบสาม ครั้งด้วยกันเลยเลยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมนะครับถึงราสมุสฮอยลุนกองหน้าฟอร์มฝืดที่ไม่ใช่แค่ฝืดแค่เรื่องจบสกอร์แต่ทว่าฝืดทุกอย่างรวมถึงวิธีการเล่นที่ดูไม่มีพัฒนาการแถมยิ่งออกไปทางแย่ลงทุกวันด้วยซึ่งทางอาโมริมก็ได้ออกมาพูดตามตรงนะครับว่ากองหน้าวัยยี่สิบสองปีขาดความเข้าใจในเกมรวมถึงความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมในการเล่นเกมรุกจนทำให้การสร้างเกมรุกของทีมไม่ประติดประต่ออย่างที่มันควรจะเป็นโดยกับเรื่องนี้ครับรูเบนอาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาทำงานหนักมากนะเขาซ้อมหนักมากและคุณจะเห็นได้ว่าบางครั้งหากไม่ได้ฝึกซ้อมเรามักจะเล่นกันได้แบบไม่เข้าใจกันเลยเราสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้แต่หากไม่ได้ฝึกซ้อมบางครั้งความเข้าใจมันก็ขาดหายไปในบางจังหวะเวลาที่ควรแต่บางครั้งเขาก็ใกล้จะทำประตูได้แล้วเมื่อเขาออกตัววิ่งในเวลาที่เหมาะสมเราต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่มีเวลาในการสร้างความเข้าใจนั้นเราไม่ได้ฝึกซ้อมในเรื่องนี้เราทำได้เพียงแค่พูดถึงมันและเขายังต้องปรับปรุงอีกมากเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆบางครั้งคุณก็เล่นได้ดีแต่ทว่าบางวันคุณก็เล่นให้ดีไม่ได้สิ่งสำคัญก็คือผมเห็นทุกวันว่าเขาต้องการทำมันให้ได้มากจริงๆเขาต้องการฝึกซ้อมเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยในช่วงท้ายของการฝึกซ้อมและนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในการจะพัฒนาตัวเองแต่ในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งและเขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มบางครั้งคุณก็ต้องเข้าใจว่าคุณก็มีเกมที่แย่บ้างแต่คุณก็ต้องก้าวต่อไป จากนั้นรูเบน อาโมริมก็เสริมต่ออีกเล็กน้อยครับกับข่าวการย้ายทีมของอเลฮันโดร กานาโชที่เขาเองก็ตอบไม่ได้เช่นกันว่าอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีจะยังได้อยู่กับทีมต่อหรือเปล่าโดยรูเบน อาโมริมนะครับได้พูดต่อถึงประเด็นนี้ว่าผมตอบไม่ได้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยแต่ตอนนี้เขากำลังพัฒนาขึ้นในทุกๆด้านเราพยายามหาตำแหน่งและก็วิธีการเล่นที่ดีสุดสำหรับเขาอยู่ ในเกมกับฟูลแลมที่ผ่านมาเขาเล่นชิดริมเส้นมากขึ้นไม่ได้ขยับเข้าไปข้างในมากนักเพราะว่าเราต้องการให้เขาเผชิญหน้ากับคู่แข่งแบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่กับข่าวการย้ายทีมนั้นผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและต้องรอติดตามกันต่อไป เรากลับมาที่เรื่องราวของราสมุสฮอยลุนอีกสักหน่อยนะครับกับความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์ที่มีต่อดาวยิงรายนี้ในเกมล่าสุดกับฟูลแลมที่เจ้าตัวนั้นเสียบอลให้กับคู่แข่งถึงสิบครั้งในช่วงครึ่งแรกครับซึ่งนี่ก็เป็นตัวเลขที่แย่ที่สุดของกองหน้าในลีกซีซั่นนี้ด้วยแถมเกิดขึ้นแค่ในช่วงครึ่งแรกซะอีกซึ่งริโอครับก็มองว่าหลังจบเกมผู้จัดการทีมหรือว่าใครบางคนต้องเข้าไปตำหนิดาวยิงรายนี้บ้างเพราะว่าผลงานมันห่วยเกินไปจริงๆโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้แสดงความเห็นต่อเรื่องนี้ว่าการเสียบอลถึงสิบครั้งในช่วงครึ่งแรกนั่นมันอธิบายได้ทุกอย่างแล้วผมคงจะแปลกใจถ้าไม่มีใครชี้นิ้วตำหนิเขาในห้องแต่งตัวตอนพักครึ่งแรกเขาต้องรับบอลไว้เก็บบอลให้ได้คุณคือแกนสำคัญสำหรับทีมในการขึ้นเกมรุกแต่เขาเสียบอลบ่อยเกินไปเขาทำอะไรได้ไม่เร็วพอเขาเสียบอลหลายครั้งเกินไปและอย่างที่ผมพูดนั่นแหละผมคงจะแปลกใจถ้าไม่มีใครเข้าไปคุยกับเขาเขาต้องเร็วกว่านี้เขาไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เมื่อได้บอลมาครองกองหลังก็เลยง่ายที่จะเล่นงานเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเล่นได้ดีในพื้นที่สุดท้ายเมื่อกองหน้าเบอร์เก้าของพวกเขาไม่สามารถครองบอลได้แบบนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาครองบอลได้มากที่สุดก็คือตำแหน่งสามเซนเตอร์นั่นแหละและเมื่อไม่มีการกดดันในการจะผ่านบอลไปมาพวกเขานั้นก็ให้บอลกันได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องเผชิญหน้ากับการเพรสของคู่แข่งแมนยูไนเต็ดนะก็จะเสียบอลแบบง่ายๆเลยล่ะ จากนั้นครับริโอเฟอร์ดินานด์ได้พูดถึงการย้ายทีมของมาคัสแรดฟอร์ดกันบ้างที่เจ้าตัวนะมีโอกาสได้ย้ายออกจากสโมสรในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะรอบมกราคมนี้ดีทางริโอนะครับมองว่าแรดฟอร์ดนั้นต้องชั่งน้ำหนักคิดให้ดีว่าการออกจากแมนยูไนเต็ดจะถูกต้องจริงหรือเปล่าส่วนเรื่องสาเหตุที่เจ้าตัวอยากจะย้ายออกจากทีมนั้นเขาเชื่อว่าเกิดจากการถูกจับจ้องจากสื่อและก็แฟนบอลที่มากเกินไปนั่นเองครับโดยกับเรื่องนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ได้แสดงความเห็นต่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงคนรอบข้างของมาคัสแรดฟอร์ดด้วยจำเป็นต้องแน่ใจว่าเขาจะออกจากทีมไปอย่างดีที่สุดทั้งในด้านจิตใจและก็ร่างกายซึ่งสำคัญที่สุดก็คือด้านจิตใจนั่นแหละเพราะผมคิดว่าเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเมื่อคุณได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหน้าตาของสโมสรด้วยน่าเสียดายที่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมคิดว่ามันง่ายเสมอสำหรับคนอื่นๆที่จะคาดเดาและก็คิดว่าเขาทำอะไรแต่ผมคิดว่ามีเพียงมาคัสแรดฟอร์ดและก็ทีมงานของเขาเท่านั้นที่รู้ว่าการอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ประโยชน์อย่างไรกับพวกเขาบ้างสิ่งเดียวที่ผมจะแนะนำเขาหากว่าผมเป็นที่ปรึกษาของเขาก็คือเขาไม่มีทางมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยว่าการตัดสินใจของเขาที่ทางแยกนี้จะถูกต้องหรือเปล่าแต่เขาก็จะต้องทำอะไรบางอย่างไม่ว่าเขาจะไปหรือว่าอยู่ต่อและเมื่อเขาตัดสินใจเช่นนั้นไปแล้วเขาก็จะยังไม่มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีผมเชื่อแบบนั้นเลย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ